สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับก่อนเกมนะครับวูล์ฟเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แฟนบอลหลายๆคนน่าจะมีความสุขนะเพราะว่ากดไปถึง 4-0 นะครับวูล์ฟในเกมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ line up กันก่อนนะครับเกมนี้ตามที่คาดนะมีการ drop แม็กคิวแมนนะครับไปเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ส่งวิลเลียมเบอรี่นะครับกลับมาลงตัวจริงนะครับก็เป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ที่เจ้าตัวได้กลับมาลงเป็นตัวจริงนะครับก็กลายเป็นเซต3เซนเตอร์แบ็กในยุคปีที่แล้วนะครับก็คือวิลลี่บุลี่คอนเนอร์คอดี้แล้วก็โรแมนไซส์นะครับกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งนะครับส่วนฝั่งขวาก็ตามคาดครับเป็นจอห์นนี่ออโต้นะครับมาลงเป็นตัวจริงเกมแรกในรอบประมาณ10 เดือนได้นะครับที่เกมไม่ลงตัวจริงนะครับ ขวาก็กลับมาใช้นูรินะครับกองกลาง2คนเหมือนเดิมครับมูตินโญ่เนเวส ส่วนแนวรุกเลือกเป็นโพเดสฮิชานแล้วก็คิมเนสนะครับผมก็เกมนี้ วูฟขึ้นนำเร็วมากครับจากการเข้าทำของ ฮิชานนะครับแล้วก็คิมเนส 1-2 กันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นคิมเนสยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับผมเป็นในลูกแรกนะส่วนลูกที่2เป็นเอดูรินะครับเป็นจอห์นนี่ออโต้เปิดให้เอดูริแล้วนูริเนี่ยเหมือนพยายามจะ ตัดบอลเข้าไปตรงกลางปากประตูนะแต่ว่าไปติดชูโชเฮอร์นันเดสก่อนครับไปสกัดผิดเหลี่ยมนะแล้วเข้าประตูตัวเองเป็น 2-0 ไปนะครับส่วนลูกที่3ได้ประตูจาก โพเลสนะครับเป็น เบนฟอร์เตอร์นะครับจับบอลพลาด แล้วเหมือนแกจับบอลห่างตัวแล้วก็พยายามตามไปเล่นแล้วโดนคิมิเนสกดดันนะครับทำให้ออกบอลไปพลาดผิดเหลี่ยมนะไปเข้าเท้าเดนิเอลโพเดนแล้วพอออกมาไกลจากปากประตูอย่างนั้นนะเบนฟอร์เตอร์ก็เรียบร้อยครับโดนโพเดนยิงสวนเข้าไปเป็น 3-0 ตั้งแต่ 21 นาทีแรกของเกมครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห มาโหดมากครับปุ๊บเกมนี้ 21 นาทีกดไป 3-0 แล้วนะครับก็ ไม่มีผ่อนเกมในใจนะครับคือเอาได้คือเอานะครับปุ๊บเกมนี้ก็ ไม่ยอมปล่อยเหมือนเกมอาร์เซนอลแล้วนะครับคือใส่เต็มนะครับเกมนี้แล้วก็มา ได้ประตูสุดท้ายนะครับในนาทีที่ 85 นะครับจาก รูเบนเนเวสนะครับเป็นยิงแบบสวยมากนะเหมือน คือรับบอลจากแกรับบอลจาก ชิคินโยนะครับตรงบริเวณหน้ากรอบปากประตูซึ่งปกติตรงนั้นน่ะถ้าเป็นปกติแล้วก็จะยิงสวนไปเลยยิงไกลสวนเข้าไปแต่ลูกนี้ไม่ครับ โยกหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ชิปข้ามหัวเบนฟอร์เตอร์ไปนะครับแล้ว เบนฟอร์เตอร์มันไม่ได้เตี้ยนะมันโอ้โห ชิปข้ามหัวแบบเหนือมากครับลูกนี้ world class มากนะครับสำหรับรูเบนเนเวสก็ จบด้วยสกอร์4-0นะครับซึ่งไอ้สกอร์ 4-0 เนี่ย มัน ถ้าผมดูสถิติถ้าจำไม่ผิดก็คือ ครั้งสุดท้ายเนี่ย ที่วูฟทำประตูในลีกได้ 4-0 เนี่ยคือปี 2011 นู่นเลยนะครับสมัยก่อนตกชั้นไปอีกนะครับโอ้โหนานมากนะครับแล้วยุคนูโน่ก็ไม่เคยนำในลีก 4-0 แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่า สุดจริงๆครับวูฟในเกมนี้นะครับ ก็ สิ่งที่มันแตกต่างจากเกมที่เราที่เห็นได้ชัดเลยคือเกมนี้เนี่ย วัตฟอร์ด กดดันกองกลางของวูฟไม่ได้นะครับ คือเกมกับพาเลสเนี่ยกองกลางวูฟ2คนมันเล่นยากครับทั้งเนเวสแล้วก็บูตินโญ่โดนบีบโดน pressing ใส่แต่ว่าเกมเนี้ย ทั้งสองคนเล่นง่ายมากครับแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ดีมากนะครับเนเวสนะครับเกมนี้เนี่ยจ่ายบอลมาทั้งหมด98ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ94นะครับก็คือ 96% นะครับคือ ทั้งที่การมีแค่2คนแต่คุณสามารถจ่ายบอลสำเร็จได้ถึง 96% ถือว่าเยอะมากนะครับแล้ววางบอลยาวเกมนี้21ครั้งนะครับสำเร็จ19นะพลาดไปแค่2ลูกครับเนเวสคือเกมนี้ top form มากนะครับและอีกคนครับจาบูตินโญ่นะครับจ่ายบอลเกมนี้ทั้งหมด75ครั้งสำเร็จ74นะครับเปอร์เซ็นต์สำเร็จ 98.7 นะครับไอ้บ้า โอ้โหคือ เล่นง่ายมากครับทั้งเนเวสแล้วก็ทั้งมูตินโญ่คืออยู่ในฟอร์มที่ดีมากแล้วก็กองกลางของวัตฟอร์ดทั้ง3คนกดดัน2คนนี้ไม่ได้นะครับเอาไม่อยู่นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่กองกลาง2คนของวูฟเล่นง่ายนะครับแนวรุกจะเล่นง่ายมากกับเกมนี้เลยครับคือเล่นง่ายตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ พาบอลเข้าปากประตูได้เรื่อยๆเรื่อยๆถึงว่าแบบ ถึงแม้ว่าไอ้จังหวะจบเนี่ยมันจะไม่เยอะมีโอกาสจบประมาณ10ครั้งเท่านั้นเองแต่ว่า บอลมันไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้วก็เกมนี้วูฟด้วยความได้ประตูเร็วด้วยก็เลยไม่ต้องโหมบุกมากก็เล่นเรื่อยๆตามเกมดึงเวลาบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆแล้ววัตฟอร์ดก็ตัดบอลไม่ได้ครับคือ สู้ไม่ได้ครับคือกลางวัตฟอร์ดสู้วูฟไม่ได้ครับแล้วพอเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับเละเทะนะครับถ้ากลางวูฟเล่นง่ายเมื่อไหร่นะก็จะอารมณ์อย่างนี้นะครับผมก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับในส่วนของกองกลางแล้วก็ เกมนี้จอห์นนี่ออโต้นะครับถือว่า ฟอร์มโอเคเลยนะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ถนัดมากอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งมือขวาแต่ว่าก็เล่นได้นะแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเกมรับก็ไม่ได้มีแผลอะไรมากก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับแนวรุกก็ อาจจะหวือหวาแต่ยังไม่สุดเท่ากับช่วงก่อนเจ็บไปนะครับก่อนเจ็บนี่จะ พิ้วกว่านี้นะผมว่าแต่ตอนนี้ยัง เล่นเหมือนประคองประคองไปอยู่นะสำหรับจอห์นนี่ออโต้ส่วนนูริ ต้นเกมมีเกือบทำเสียจุดโทษนะครับแต่ว่าดีที่ล้ำหน้าไปก่อนไปผลักเขาในกรอบจุดโทษนะครับเนี่ยทรงเลยนะนูริแต่ก็รอดมาได้ครับล้ำหน้าไปก่อนนะฝั่งของวัตฟอร์ด ส่วนภาพรวมก็ถือว่าโอเคมีส่วนที่ทำให้ได้ประตูลูก2ด้วยนะครับสำหรับเอ็ดนูรินะครับ ส่วนกองหลัง3คน อยู่ในฟอร์มที่โอเคนะครับทั้งวิลเลียมโบลี่โคดี้แล้วก็ซาอิสเลยโบลี่ไม่ได้ลงมานานแต่ว่าเล่นได้แบบมีมาตรฐานเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับจังหวะการ tackle จังหวะการ เลี้ยงหลบมี จังหวะเลี้ยงหลบหลายครั้งอยู่นะโบลี่ก็ทำได้ดีนะครับก็คือนิ่งแล้วก็มีสมาธิมากครับในเกมที่สำหรับวิลลี่โบลี่นะครับส่วนแนวรุก3คน ถือว่าบุหวาทั้งคู่นะพิมเมสก็ยิงได้โพเลนก็ยิงได้ฮีชานถือว่าในเกมอาจจะดูแบบติดติดขัดไปบ้างแต่ว่าก็มีแอสซิสต์นะครับในลูกแรกก็ ถือว่ายังมีผลงานอยู่นะครับ แล้วก็เกมนี้มีการส่งทั้งเนโต้แล้วก็ซิวาลงมาเร็วด้วยนะเพราะว่านำเร็วแต่ก็ ยังผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับเนโต้เกมนี้ เหมือนฟอร์มยังไม่กลับมาจริงๆนะครับความเร็วความคล่องตัวความแบบปราดเปรียวมันยังไม่มาครับคือ จังหวะที่พยายามจะเลี้ยงหนีเลี้ยงลุยอ่ะมัน ความเร็วมันไม่ได้คือ speed มันเท่ากับกองหลังเลยครับคือ มันยังเลี้ยงผ่านไม่ได้อย่างนั้นแบบ จังหวะการตัดสินใจอะไรต่างๆมันยังไม่กลับมานะครับเนโต้ก็ต้องให้เวลานะครับส่วนซิวามีจังหวะ ได้ tap in ผ่านปากประตูไปดอกหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตูนะครับซิวาก็ในลีก ปีนี้ยังยิงไม่ได้นะครับซิวาก็มาตรฐานดูจะ drop ลงไปนะแต่ว่าก็ด้วยเวลาที่น้อยลงด้วยนะครับสำหรับฟาบิโอซิวาก็ ให้เวลาไปก่อนนะครับก็ ให้มาเป็นฤดูกาลแล้วครับรออีกสักฤดูกาลจะเป็นอะไรไปนะครับซิวา นะครับเกมนี้ ส่วนอีกคนที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ชิกินโยเกมนี้ได้ assist ด้วยครับจากรูเบนเนเวสเพราะว่าเป็นคนมงบอลให้กับรูเบนเนเวสก่อนจะ เลี้ยงเข้าไปยิงนะครับเนเวสก็ได้เครดิตเป็น assist แรกไปนะครับของชิกินโยนะครับ ลูกที่4ที่เนเวสยิงได้เนี่ยพอยิงเสร็จแล้วเนี่ย บูนรัสยังชาบูแล้วก็ยกมือแบบ ยกมือให้แล้วก็ตบมือให้เลยครับคือยิงสวยจริงครับลูกนี้สำหรับ รูเบนเนเวสนะครับก็ ผลงานดีแล้วก็ มีประตูด้วยนะครับคือเนเวสแบบสุดจริงครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีของวูฟนะครับในเกมนี้นะ ก็ถือว่าน่าจะเรียกความมั่นใจได้นะครับเพราะว่าโอ้ฟอร์มาหลายเกมเลย3เกมนี้แพ้มาติดๆกันแล้วก็มาได้เกมนี้แล้วก็ดีมากด้วยนะครับก็น่าจะเรียกความมั่นใจของนักเตะหลายๆคนได้นะครับผม ก็ หลังเกมมีการพูดถึงคิวแมนด้วยนะครับว่า ทำไมถึงเลิกโบลี่ลงแทนคิวแมนนะครับก็แกก็มีการพูดถึงคิวแมนแหละครับโบนัสว่าแบบเขายังเชื่อใจในตัวของแม็กอยู่นะครับก็คือแกเรียกว่าแม็กนะครับแม็กคิวแมน ก็เขายังชอบการเล่นอะไรต่างๆของแกแต่ว่าแม็กเนี่ยเล่นมามากกว่า30เกมแล้วนะครับในซีซั่นนี้แต่เขาก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็ควรให้แม็กได้กลับไปพักไป ฟื้นฟูร่างกายไปแบบ relax อะไรบ้างนะครับก็ช่วงนี้ก็เจอเหตุการณ์อะไรหนักๆหลายอย่างด้วยนะครับก็ได้พักจิตใจสักเกมหนึ่งนะครับสำหรับแม็กคิวแมนก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับหวังว่าให้ดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ลำบากจริงครับแม็กคิวแมนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีวิลลี่บูลลี่อยู่ก็ได้โบลี่กลับมาทันในช่วงที่แม็กฟอร์มตกไปก็ถือว่า ยังโอเคนะครับวูฟ หรือไม่ก็เกมหน้าอาจจะส่งกลับมาลงเลยก็ได้นะครับอาจจะแทนซาอิสไปเลยก็ได้นะครับอย่างที่ เชื่อว่าหลายคนอยากเห็นนะครับเป็น โบลี่โคดี้แล้วคิวแมนนะครับก็เราลุ้นกันไปนะครับ เกมนี้นี่ซานั่งเหงาเลยนะครับเพราะว่าโอกาสการยิงของ วัตฟอร์ดเกมนี้นะครับ ไม่เข้ากรอบเลยนะครับแม้แต่ลูกเดียวนะครับเกมนี้โอกาสยิงของวัตฟอร์ดเนี่ยมีทั้งหมด9ครั้ง ตรงกรอบ0นะครับคือ ซาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับยิงไม่เข้ากรอบเลยมีจังหวะ ที่แบบน่าลุ้นน่าเสียวแต่ก็ยิงข้ามคานยิงออกยิงติดอะไรบ้างไปเองนะครับวัตฟอร์ดเกมนี้ก็ นะครับซาเหงาไปนะครับเกมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีอีกหนึ่งเกมนะครับหลายๆคนก็เล่นได้ดีและอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับแล้วเกมหน้าไปเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็ คิดว่าน่าจะต้องมีการพักแล้วก็ rotation ผู้เล่นในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่า ใครจะได้ลงนะครับผมสำหรับเกมนี้ คิดเห็นยังไงก็บอกกันมาได้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีความสุขนะครับสำหรับแฟนบอลที่ได้ดูเมื่อคืนก็น่าจะไม่ง่วงกันนะครับคือตอนผมตื่นมาดูผมก็แบบ งงเงียอยู่คือตอนแรกก็จะไลฟ์แต่ว่าเสียงไม่ไหวด้วยนะคือเสียงไม่มีนะครับเจ็บคอนะครับ ตื่นมาก็ยังงงเงียอยู่ ดูไปดูมาสักพักเอ้า 3-0 เฉยเลยนะก็ยังตกใจนะครับคือ โหดมาจากไหนไม่รู้นะครับเกมนี้นะครับก็โชคดีด้วยนะครับด้วยความที่ผู้เล่นวัตฟอร์ดก็ผิดพลาดเองด้วยนะครับก็เลย ทั้งฟอร์มดีแล้วก็โชคดีบวกกันเข้าไปก็ผลก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับก็ยังรักษาโอกาสในการลุ้นโควต้ายุโรปไว้ได้อยู่นะครับวูฟก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับในเกมกับเอเวอร์ตันนะครับเกมนี้ก็ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับคิดเห็นยังไงเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับ